ไม่เหมือนเลยหรอก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรากินมาม่านะครับ นี่ แค่ตราควิกนะครับ ลองเก็บดูนะครับ อย่างนี้รสต้มยำพริกเผา เริ่มขั้นตอนวิธีแกะตรงนี้นะคะ แกะยากอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ วิธีแกะนะครับ นี่ ข้อหนึ่ง ข้อแรกกด คือ ไม่เป็นไรนะครับ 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 แค่ใส่จาน ข้อสองอ่ะ ข้อสอง วิธีการปรุงเครื่อง นี่ ปรุงเครื่องให้เอาไป โอเคครับ โอเค โอเค นี่ เดี๋ยวล้างมือก่อนนะครับ แล้วสุดท้ายเอามันไปต้มเลยครับ นี่ เอ้ย โอเค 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 ทำไมมันกดแล้วไม่ลงมา อ๋อ เพราะ เครื่อง ต้มน้ำไม่ดีอะครับ เสร็จแล้ว หรือถ้วยดีกว่าครับ นี่ แค่ค้างไว้3 นาทีนะครับ โอเค เสร็จแล้ว นี่ สวยไหม นี่นะครับ นี่ นี่ อยากกินไหม <laughs> นี่นะ ควิกรสต้มยำพริกเผา มันเผ็ดแค่ไหน ลองดู ปีกุ้งครับ เนี่ย อร่อย ถ้าไม่อยากกิน เหมือนเลยหรอก อืม อ่ะโอ้โห โอ้ my god โอ้โห
เล่นเล่นนะเล่นนะรีบกินมาทำงานให้เสร็จนะ
อืม อาจจะเผ็ดนิดเดียวหน่อยครับ แล้วก็ ร้อนอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนนะ ก็จบคลิปไปแล้วสำหรับผู้ชมนะครับ โอเค ขอตัวไปลาก่อนนะ ลาก่อนนะ <laughs>